สกปรกแบบนี้ชอบไหมคะ แน่นอนว่าใครๆก็ต้องชอบความสะอาด เพราะว่าความสะอาดมันมีทั้งผลดี ทั้งต่อตัวเราเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดทางกายที่เราต้องชำระร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ อย่างน้อยเช้าเย็นถูกต้องไหมคะ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และยังเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ย จะกล้าเข้ามาหาเรามากยิ่งขึ้น ถ้าไปมอมแมมแบบนี้ใครจะกล้าเข้าหาไหมคะ ไม่ และจิตใจของเราเองที่จะต้องมีการชำระให้มัน สะอาดอยู่เสมอ สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเครียด หรือว่ามีภาวะกดดันมากเกินไป มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ใครหลายๆคนหลงลืมไป คือความสะอาดทางวาจา ความสะอาดทางวาจาในพระพุทธศาสนากล่าวไว้มี ความสะอาดทางวาจามีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน 1 คือการละจากการพูดเท็จ 2 คือการละจากการพูดส่อเสียด ยุยงให้คนอื่นเขาแตกแยกกัน 3 คือการละจากการพูดคำหยาบ พูดถ้อยคำที่เป็นที่พอใจของชนชาวเมือง และ 4 ข้อสุดท้าย คือการละจากการพูดเพ้อเจ้อ รู้ไหมคะว่าในพระพุทธศาสนาเนี่ย แม้แต่การโกหกเพื่อหยอกล้อหรือเล่นกันก็ไม่ควรค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่จะนำมาให้มัน เกิดผลขยายมากยิ่งขึ้น เหมือนครั้งหนึ่งที่เราจะพูดโกหกแล้ว แม้แต่ล้อเล่นก็ตาม ครั้งที่สองมันก็จะทำให้เรากล้ามากขึ้น ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ จะเรียงลำดับเลย ข้อแรกนี้เป็นสิ่งที่หากทำแล้ว หากเราพูดเท็จแล้วมันจะส่งผล กรรมที่เยอะกว่า ซึ่งจะเรียงกันเป็นข้อๆ วันนี้นะคะก็ขอฝากความสะอาดทางวาจาเอาไว้ ให้ทุกคนด้วยนะคะ รักษาทางกายแล้วใจแล้วอย่าลืมวาจาค่ะ สวัสดีค่ะ